Create demand marketing create demand ทำไงให้คน demand คุณ
ทำไงให้คนอยากเล่น
เออ
ก็ได้รูปแบบเกมที่กลุ่มเป้าหมายเขา ชอบกลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายยังไม่ได้บอกเลยคือใครอ่ะ
นั่นกลุ่ม
ถ้าเป็นคนเล่น RTS แล้วคุณเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งสามารถซื้อ resource ได้ด้วยเงินสด เกมนี้ผมไม่เล่น ผมบอกได้เลย
ใครเป็นคนออกแบบเกมนะในทีม
ตัวผมครับ
งั้นคุณช่วยออกจากกลุ่มไปเลยนะฮะแล้วคุณเอาคนที่ test ทั้งหมดมาเป็นคนออกแบบเกม นะครับคุณไม่มีความจำเป็นเลย
คือคุณคิด เองว่าตัว character มันน่ารักแล้ว นะแต่มันเหมือนกับว่ามันทำไม่เสร็จเกือบทุกรูปเลยครับมันทำไม่เสร็จ
ฆ่าเวลาผมว่าอันเนี้ยจริงๆผมเฉลยให้ว่ามันเป็น killer point สำหรับคนทำเกมบนสมาร์ทโฟนสำหรับ casual gamer ถ้ากลุ่มเกม target เป็น casual gamer เนี้ย คุณต้องไปนิยามให้ดีว่าเล่นฆ่าเวลามันคือเล่นตอนไหนฆ่าเวลาอะไร
คุณทำเกมการ์ดแล้วมันคุณไม่สู้กับใครแล้วคุณจะทำไปทำไมอ่ะ
มันไม่ real time ก็จริงแต่หมายความว่าถ้าสมมติคนมีเล่นเป็นแสนๆคนเนี้ยแล้วคนเข้ามาเล่นตอน query เนี่ยคุณคิดว่ามันจะต้องรอเท่าไหร่กว่ามันจะเจอคนคนนั้นน่ะ นึกออกไหมถ้าสมมุติว่าผมจะเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันไม่ real time ก็จริงแต่ผมต้องรอเซิร์ฟเวอร์ในการไปค้นข้อมูลอ่ะ2 นาที3 นาทีผมเลิกเล่นแล้วนะ